เรือนแพ
มาถึงอ่ะก็ไปนั่งที่ท่าน้ำไม่พูดไม่จากับใครเลย มนว่ามันต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลยพี่พรแล้วพอมนเนี่ยเอาขนมจะไปให้กินนะน้องเพนก็ตอบว่าไม่เป็นไรค่ะอยากอยู่คนเดียว
ก็คงจะน้อยใจใครเข้าละมั้ง แม่เพนก็แบบนี้แหละ เป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่เล็กจนโตแล้วอ่อนไหวง่าย เอะอะอะไรก็ไม่พูดไม่พูดร้องไห้ท่าเดียว นี่อับสร รู้ไหมว่าแม่เพนเขาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ทราบค่ะ
แต่ว่ามนว่านะคะพี่พรอาการแบบเนี้ยมันเหมือนคนช้ำรักยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ จริงๆ
ไหน ใครทำอะไรอาเพน ฮะ นี่อ้วถามนะ ใครทำอะไรลูกสาวอ้ว ที่อาเพนอีร้องไห้นี่เป็นเพราะลือใช่ไหม
ผมไม่มีวันทำให้เพนร้องไห้แน่ๆครับเท่าแก่
แค่คำพูด ใครๆก็พูดไล่ นี่แต่สิ่งที่อัวเห็นอัวได้ยินมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ก็มีแต่ลือที่อัวอนุญาตให้คบกับลูกสาวอัวก็มีคนเดียวอ่ะ ถ้าไม่ใช่ลือจะเป็นหมาที่ไหนอ่ะ
ตั้งแต่วันที่เท่าแก่อนุญาตให้ผมคบหากับเพน ผมจะทำอะไรก็อยู่ในสายตาเท่าแก่ตลอด ผมไม่เคยคิดจะทำอะไรนอกลู่นอกทาง หรือว่าล่วงเกินเพนแน่นอน ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันครับ ว่าเพนก็ไม่เสียใจเรื่องอะไรมา
ลือจำให้ขึ้นใจลือกันแล้วกัน ว่าถ้าลือ ทำให้ไอ้เพนอีเสียใจเมื่อไหร่ ลือจะไม่ใช่คนที่จะได้แต่งงานกับไอ้เพนอีกต่อไป ลือจำไว้
เป็นไรหรือเปล่าเพน ไม่ต้องอายหรอก ร้องออกมาเถอะ
ฉันไม่ได้ร้อง
ไม่ได้ร้องก็ไม่ได้ร้อง แล้วนี่ ทำไมมานั่งอยู่คนเดียวตรงนี้ล่ะ ดึกแล้วนะ ไม่กลัวยุงหามไปได้ไง เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวพี่จะนั่งเป็นเพื่อนเพนตรงนี้แหละ จะได้แบ่งยุงมากัดพี่บ้างไง
อย่าเลยจ้ะพี่ริน เดี๋ยวพี่ก็ป่วยหรอก
ก็ พี่อยากนั่งตรงนี้อ่ะ พี่อยากนั่งเป็นเพื่อนเพน เผื่อว่าเพนจะได้ระบายความทุกข์อะไรออกมาได้บ้าง พี่ไม่รู้นะว่า เพนเสียใจเรื่องอะไร แต่ว่าต่อจากนี้ไปเนี่ย พี่อยากให้เพนรู้ว่า พี่จะเป็นกำลังใจให้เพนเสมอ
ขอบใจพี่รินมากนะจ๊ะที่เป็นห่วงฉัน
เพนก็เหมือนน้องสาวของพี่นะ พี่ก็ไม่อยากเห็นน้องสาวของพี่ต้องเสียใจแบบนี้ เอาอย่างนี้ เดี๋ยว พี่จะร้องเพลงเพลงหนึ่งให้เพนฟังนะ เพลงนี้เนี่ย เป็นเพลงที่พี่ชอบร้องเวลาที่ พี่ไม่สบายใจเนี่ย ไว้คอยให้กำลังใจตัวเอง ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณทำบุญไว้ด้วยอะไร จึงสวยน่าพิสมัยน่ารักน่าใคร่พริ้งพราวคงถวายมะลิไหว้พระตึงตึงวันนะจึงได้นวลขาวเนตรน้อยดังสร้อยจากดาวกระพริบพรางพราวหนาวใจ ตักบาตรคงใส่ด้วยข้าวหอมจึงสวยละม่อมละไม บุญทานคงทำด้วยเต็มใจและคงได้พรสี่ประการอายุวันนะสุขะตึงตึงพละและปฏิภาณเพียงพบเจ้านั้นไม่นานพี่ทรงพิสาร ลุ่มหลง พี่ไปละ พระเอกตัวจริงมานู่นแล้ว ตึงตึง
เพน
ขอบใจนะจ๊ะพี่เจน
เพน พี่ไม่อยากให้เพนเป็นแบบนี้เลย พี่เป็นห่วงเพนเพนรู้ไหม เพนมีอะไรไม่สบายใจเพนก็เล่าให้พี่ฟังสิ เถ้าแก่ว่าอะไรเพนเหรอ หรือว่า พี่ทำอะไรให้เพนไม่พอใจ หรือว่าไอ้ริน ไอ้แก้ว ไอ้แก้วใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกจ้า พี่แก้วเขาไม่ได้ทำอะไรเพน
ไอ้แก้วมันไปว่าอะไรเพนอีกล่ะ เพนอย่าไปโกรธมันเลยนะ ไอ้แก้วมันก็เป็นคนแบบนี้แหละ หามไปเรื่อย บางทีมันพูดอะไรไปมันก็ไม่ทันคิด แต่จริงๆแล้ว ไอ้แก้วเป็นคนที่มีจิตใจดีนะ ถ้าไอ้แก้วมันทำอะไรให้เพนเสียใจอ่ะ พี่ก็ต้องขอโทษแทนมันด้วยแล้วกัน อย่าถือสามันเลยนะ ยังไงซะ ไอ้แก้วมันก็เป็นเพื่อนพี่
ไม่ต้องกลัวจ้ะพี่เจน ฉันรับปากว่า ฉันจะไม่เก็บเอาเรื่องของพี่แก้วมาคิด
ขอบใจจ้ะ ขาเพนดีขึ้นหรือยัง ทายาบ้างหรือเปล่า
ไม่เป็นไรแล้วนะจ๊ะ
งั้นพี่ไปนะ พักผ่อนเยอะๆล่ะ
พี่เจน ทำไมพี่ต้องดีกับฉันขนาดนี้
แก้ว แก้ว พ่อ พ่อ แก้วฟื้นแล้ว ไอ้มืดไปตามพ่อมาสิบอกว่าแก้วฟื้นแล้ว
จ้า
ทนหน่อยสิผู้ชายหรือเปล่าเนี่ย มา
ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ฉันพานายมาเองแหละ ตัวก็หนักเหม็นก็เหม็น ขอบคุณสักคำหรือยัง เนี่ยถ้าฉันไม่ไปเจอนายเมื่อคืนนะที่กองขยะอะ ป่านนี้คงโดนขนไปเผาแล้วมั้ง
ครู เอ้ย
เจ็บก็อยู่นิ่งๆสิ ดื้ออย่างนี้ใช่ไหมถึงไปทำอะไรขาดหูขาดตานักเลงบางลำพูเข้าอ่ะ
ข้าไม่รู้หรอกนะ ว่าเอ็งไปหาเรื่องคนอื่นเขาก่อน หรือว่าเอ็งทำเพื่อป้องกันตัว ข้านะ สอนคนให้เป็นนักมวย ไม่ใช่นักเลง เอ็งจำไว้นะไอ้แก้ว ถ้าเอ็งรักที่จะเป็นนักมวย เอ็งต้องสู้บนสังเวียนเท่านั้น ต่อไปนี้นะ อย่าให้ข้ารู้ว่าเอ็งมีเรื่องอีก ถ้าเอ็งมีเรื่องอีกเมื่อไหร่ เอ็งเก็บของแล้วกลับบ้านไปได้เลย
แล้วสภาพอย่างเงี้ย มันยังจะชกอยู่ได้เหรอวะไอ้แก้ว
ไว้จะไหว ฉันเจ็บแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
อยู่เฉยๆไอ้แก้ว แผลเอ็งขนาดนี้ เอ็งจะบอกว่าไม่เป็นอะไรอีกเหรอ กลับไปรักษาตัวให้หายซะก่อน แล้วค่อยกลับมา
ครู ให้ฉันอยู่ที่นี่เถอะ ถึงไรฉันจะเจ็บ แต่ฉันพอจะซ้อมเล็กๆน้อยๆได้บ้าง
ไม่ต้องอยู่เลย สภาพขนาดนี้กว่าจะหายก็รักษาก็เป็นเดือนๆแล้วดีไม่ดียังไม่รู้ว่าจะกลับมาชกได้เหมือนเดิมหรือเปล่าอยู่ไปก็เปลืองข้าวเปลืองน้ำฉันไปเถอะ
ไม่ขนาดนั้นซะหน่อยอะทัศน์ พ่อ ให้แก้วมันอยู่เถอะ พ่อเคยบอกไม่ใช่เหรอว่าค่ายเนี้ยต้องการนักมวยดาวรุ่งดวงใหม่อะ ปล่อยไปก็เสียดายฝีมือนะ แล้วถ้าเกิดค่ายอื่นเอาตัวมันไปอะอย่าหาว่าฉันไม่เตือนล่ะ